คุณเคยสงสัยไหมว่าสาวๆเราเนี้ยจะมีชีวิตส่วนตัวแบบไหน ความลับอะไรที่พวกเธอปิดไว้ไม่ให้ใครรู้
กระชับหรือเปล่า
ถามเขาดีกว่า
อันนี้ใช่ไหมอันนี้
คุณ
ออกโฟร์เฟส
สรรพคุณสรรพคุณอย่าอย่าคุกถ้าไม่มีกล้องพี่ดมจริงๆนะ
ซักง่ายจัง
เป็นคนชอบชัก
อ๋อคนชอบซักนะ
อ๋อ
โอเค
ดูฮะนี่ครับท่านผู้ชมครับ
เป็นลูกเล่นค่ะเป็นพ็อป
ร่วมล้วงแคะแกะเก่าไปกับเราทุกวันเสาร์สามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มทางช่องซ่าเน็ตเวิร์กในรายการหอหรรษาแล้วความลับจะไม่เป็นความลับอีกต่อไป
แล้วผู้ชายแบบไหนที่คิดว่าจะพิจิตใจเราได้อะอย่างแรกคือ
เออชอบชอบผู้ชายแบบไหนดีกว่า
ลักษณะ
ผู้ชายไม่ชอบอ่ะบอกแล้ว
ไม่ไม่เรา
อ๋อคือไม่ชอบเลยอันนี้ตัวแรก ตัวแรกอ่ะ
เรื่องมากอ่ะ
เลือกเลือกใส่กางเกงเนี่ย